상관없어 call me trouble or you can call me weirdo 사는 타고 싶어 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง ITZY กันนะครับ ในตอนนี้เนี่ยได้มีข่าวลือออกมาว่า ITZY นะครับกำลังจะกลับมาพร้อมกับอัลบั้มใหม่นะครับให้แฟนๆเนี่ยได้ติดตามกันอีกครั้งในเดือนธันวาคมที่ใกล้จะถึงนี้ เป็นการกลับมานะครับในท้ายปี สองพันยี่สิบสอง นี้เลย ซึ่งในตอนนี้นะครับชาวเน็ตเนี่ยก็กำลังแชร์กันอยู่เลยกับรูปอัลบั้มใหม่ของ ITZY นะครับพร้อมกับรายละเอียดของอัลบั้มใหม่ที่มีชื่อว่าเชเชียนะครับมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ยสามเวอร์ชันนะครับมี A เวอร์ชัน B เวอร์ชันและก็ C เวอร์ชันเป็นรายละเอียดต่างๆที่อยู่ในอัลบั้มนะครับแต่ว่ายังไม่มีอะไรเปิดเผยและก็ทาง JYP Entertainment เนี่ยยังไม่ได้มีการออกมายืนยันหรือพูดถึงการกลับมาในเดือนธันวาคมนี้ของ ITZY ยังคงเป็นเพียงแค่ข่าวลืออยู่เท่านั้นนะครับแต่ว่าข่าวลือนี้เนี่ยก็น่าจะทำให้เหล่า MIDZY ดีใจกันมากๆเลย นี่อาจจะเป็นอัลบั้มพิเศษนะครับที่ปล่อยออกมาในเดือนธันวาคม เพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่หรือว่าเทศกาลคริสต์มาสก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็น repackage นะครับจากอัลบั้มก่อนหน้านี้ที่เป็นการคัมแบ็กของทางฝั่งเกาหลี อย่างอัลบั้ม Sneakers นั่นเองนะครับครั้งนี้เนี่ยก็จะกลับมาในเดือนธันวาคม แต่ว่าเป็นเพียงแค่ข่าวลือนะครับทุกคนย้ำเลยว่าเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น ต้องรอทาง JYP เนี่ยออกมายืนยันอีกทีว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนอกจากนี้หรือเปล่านะครับแต่ถ้าหากมาจริงๆเนี่ยแฟนๆ ITZY น่าจะดีใจกันมากๆเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีซิงเกิลภาษาอังกฤษเพิ่งปล่อยออกมานะครับแล้วก็ปังมากๆแฟนๆเนี่ยก็น่าจะอยากเห็นกันว่าการคัมแบ็กครั้งใหม่ของ ITZY ที่จะมาสานต่อความปังจาก Sneakers แล้วก็เพลงใหม่ล่าสุดอย่าง Boys Like You นะครับจะเป็นยังไงกันบ้างจะมาในคอนเซปต์ไหน และความปังของ ITZY นั้นจะต่อยอดขึ้นไปจากเดิมได้ถึงขนาดไหนนะครับก็ต้องมารอดูกันหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเนี่ยเราจะนำมาทำคลิปแชร์ให้ทุกคนฟังเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกครั้งอย่างแน่นอนสำหรับเรื่องราวนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไง หรือว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเนี่ยสามารถมาแชร์กันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับทุกคนใครดีใจกันขนาดไหนหรือว่าลุ้นกันในเกี่ยวกับการกลับมาของ ITZY ในเดือนธันวาคมนี้ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับอันยอง